สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำสูตรอะไรคะพี่แตง
Paradise ค่ะ
Paradise นะคะ สูตรนี้นะคะจะช่วยเรื่องบำรุงผิวนะคะริ้วรอยนะคะทำให้ผิวสดชื่น
และอีกอย่างวัตถุดิบก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยค่ะ ตามท้องตลาดมีทุกอย่างเลย
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ ส่วนประกอบ
ส่วนประกอบจะมีแค่3อย่างเอง มีแครอทนะคะ มีเสาวรสนี่เลย แล้วก็มีแอปเปิล
เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เปิดเครื่องก่อนเลยตัวนี้ สำหรับแรกนี่แครอท เนี่ยค่ะ ทำง่ายมากเครื่องเราเห็นไหม เหมือนเดิมเลยตอบโจทย์ทุกอย่าง
ตามด้วยเสาวรส
เสาวรสนะคะ ไม่ต้องผ่าไม่ต้องหั่นนะคะ ใส่ทั้งลูกทั้งผลค่ะ นี่ค่ะแอปเปิลลงเป็นลูกเป็นผลเหมือนกันตัวนี้ อยากทานอะไรก็จับใส่ลงไปได้เลยเนี่ยค่ะ
ใส่
นี่ เนี่ยค่ะ สูตรนี้นะคะแอปเปิล3ลูกนะคะ แครอท1ลูก แล้วก็เสาวรส1ลูกนะคะ แต่ถ้าใครชอบเปรี้ยวมากก็ใส่เสาวรสสัก2ลูกก็ได้นะคะ
สูตรนี้ได้ทานประมาณ 3-4 ขั้นได้เลยนะคะ
นี่
กับโยนใส่อย่างเดียวได้เลย
นะคะกากออกมาเห็นไหม เป็นระเบียบมาก แห้งเลยตัวนี้ ทำง่าย เปิดน้ำหน่อย
ให้ดูที่ปริมาณน้ำได้เลยค่ะ สีไม่เปลี่ยนรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ใส่ไปแค่
เห็นไหม น้ำได้เยอะมากตัวนี้ แล้วสีผลไม้เราเห็นไหมคะ สดมาก น่าทานมาก
ใช่ค่ะเดี๋ยวลองมาทาน ให้ดูปริมาณน้ำ โห น้ำได้เยอะมากค่ะ โอ้ เต็มๆเลย
ลองชิมหน่อยได้ไหมอะอยากชิมมาก
ให้น้องลองชิม
สูตรนี้ <laughs> บำรุงผิว
ทำง่าย ล้างง่าย ต้องเป็นสกัดเย็นโกคูเซ็นนะคะ
สูตรนี้อร่อยมากเลยอะ
ใช่ไหม ทำง่ายมาก
ใช่สดชื่น แบบใครไม่ทานแครอทนะคะ ลองทำดูนะ แครอทพอใส่ลงไปแล้วอะคือไม่มีกลิ่นแครอทเลย
ลองชิม
ลอง
ชิมมั่ง
ใครนะคะลองนะคะ ลองทำดูไม่ทานผลไม้หรือไม่ทานผักนะ ลองเป็นเริ่มต้นแครอทก็ได้นะคะ หรือว่าเสาวรสนะแล้วก็แอปเปิลเนี่ยวัตถุดิบนี่หาง่ายมาก ใครอยากผิวใสนะคะ ผิวสวยนะ ลดสิวลดฝ้านะคะ ลองทานสูตรนี้ดูนะคะ แล้วต่อไปมีนากับพี่แตงโมจะทำสูตรไหนต่อ เดี๋ยวลองมาชมกันได้นะคะ